น้อมกายถวายพระพรเอ่ยพระบิดา ผู้เลิศล้ำงามสง่า เอ่ยมีราศี พระนางน้อยสร้อยมานเอ่ย วานตามที่ หมู่อมาตย์ราชมนตรี เอ่ยเสนีนา
ฝ่ายเจ้ากบ
มาแล้วครับ
และเจ้าไก่
ดีเต๋า
เอ๋ย ได้เยื้องยาง
โอ้โห
นั่งเคียงข้างผู้เป็นใหญ่เอ๋ย ในพระรา
น้อมคำนับกราบวีระเสนเออเออเออเห็นแม่บวย
โอ้โห
หาพวกเรามาดูด้วยเออเออแม่บวยใจดี
แต่ทำไมแม่ไม่มีซอง
โอ้
เฮ้ย ไอ้เอาทุกคืนเลยมั้ง
หยอกหยอก
ให้มาแล้วเมื่อหัวค่ำเนี่ยตอนออกแขกอ่ะ
ตอน ไปรำมาก็ได้มาแล้ว
โอ้โห
ขอบคุณครับ
แม่ไม่หาลำกูเลยวะ
แม่เขาเกรงใจที่กลัวเต่าเหนื่อย
อ๋อเหรอ
เดินไปลำไม่ว่าขโมยมะม่วงเจ้าภาพก็ไม่อีก
กลัวเต่าเหนื่อย
มะม่วงที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้ยิน
ขอบคุณแม่น้ำค้างนะครับ
เออ
ขอบคุณครับแม่น้ำค้างแม่แม่น้ำค้างค้างนี่นานแล้ว
ไม่ใช่เขาชื่อแม่น้ำค้าง
อ๋อแม่น้ำค้าง
เมื่อกี้เครื่องจังๆเลยลงไป
ไปเครื่องอะไรเขาล่ะ
ลงไปเข้าห้องน้ำ
มา
ใครก็ไม่รู้เดินมาหากูบอกนี่เบลดำดงออกกี่ทุ่มเนี่ย
เออ
อาจจะให้มาทุกคืนเลยมั้ง
<laughs>
กูเล่นจนกูจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย เรื่องนี้ไม่มีดำดงไม่ต้องถามหาแล้ว
เออเดี๋ยวดำเดี๋ยวดำดินให้ดู
ขอบคุณนะครับคุณแม่ธรรมการนะครับ
เดี๋ยวค่อย ค่อยดูวันหลังค่อยดูวันหลังนะลุงบอย
ครับ
ค่ะโลก
เอารางวัลมาหน้า
น้องเต่าครับน้องเต่ารับ
นี่
เวที
รางวัล
ศรรามรับรางวัลกูรับไก่
ไก่ย่าง
สองพันนะไก่ย่างบางการนะ
ก็นี่ไงที่เขาบอกไงรักตลก
จิรพันธ์จิรพันธ์
เออจิรพันธ์
จิรพันธ์ เบลขาไป เบล
เบลขา
พี่เบลขา
เรียกเบลขาด้วยเรียกเป็นอีเกลเลย
ครับ
เออ
เบลขา
จริงกันน่ะ
ขอบคุณครับนี่
แม่งแน่ เวลาโปรโมทเมียเนี่ยโอ้โหโปรโมท
โอ้โห
ทำไม
ขอบคุณครับ
เอารางวัลมาแล้ว
เรียกเบลขาเออจะเออจะ
น่ากลัวเหมือนกันเนอะ
ครับ
กลัวเขาไปกลัวเขาขอบคุณครับ
ตั้งแต่ไปลำแล้ว
ครับขอบคุณครับ
เอ้ย
ขอบคุณครับนี่นี่นี่แม่บัว
แม่บัว
ฮะ
ฝากหอมยี่สิบฟอง
อะไรนะ
แม่ครัวฝากหอมยี่สิบฟอง ได้ยินเปล่า
ก็ได้ยินแหละแต่ก็กลัวอยู่ทำใจอยู่ ขอบคุณครับ
แม่ครัวขอบคุณครับขอบคุณ
เอาขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ไว้ครับขอบคุณครับพี่ครับไว้ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอให้แม่ร่ำรวยนี่
สภาพลูกหลานของคุณแม่
เก็บยี่กี่ไข่เก็บยี่กี่เก็บยี่ไข่
แม่คุณแม่ทุกท่านนะครับคุณใดขอบคุณ
โอ้โห พวกมึงนี่อยู่เป็นจริงๆเลยนะ
ขนาด แล้วเราก็
แม่
จะมาที่ทุก ปีขอให้คุณแม่
Happy birthday to you Happy birthday to you
ขอให้ ขอให้คุณแม่ครับ
โอ๊ย ยอมกูมั่งก็ได้ ไอ้แม่บวยนั่งมองเนี่ย
เขามีสองตาก็ดูเราสองคน
ขอบคุณครับอันนี้ของใครครับเนี่ยของเต๋าอืมนั่นแหละ
ขอบคุณครับ
รักไอ้เบลจังตังให้สอนราม
เออ แม่บวยให้
กูนี่ต้องข้าวหลามนี่เลอย่างนั้น
สอนรามสอนราม สอนรามสอนรามได้
โอ้โห
เล่นสอนรามได้ปลาสวยงาม
เออ นี่พนม
จ้ะ
เอาไปทอดมันจะอิ่มกันนะ
เอาไปเลี้ยงที่ไหน ไม่ไม่เราต้องเอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงเหรอ
โอ้โห
นี่หัดเลี้ยงปลามันก็ได้พอเลี้ยงแมวโดนข่วนทุกคืนเลยอะ
สอนราม แม่บวยมาเองเร็วๆเข้าเดินให้มันว่องให้มันไว แม่เขา
ขอบคุณครับย่าบวยนะครับ
นี่เป็นไง มีใครเล่นอย่างกูมั่งไม่มีแล้ว
สุขภาพแข็งแรง <laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ โอ้โห
ขอบคุณครับพี่
โอ้โห
บอกแล้วว่ามาเล่นแถวเนี้ยได้รางวัลลุกไม่ค่อยขึ้นแล้ว
เฮ้ยพี่
ไม่กล้วยก็มะพร้าว
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับอันนี้
ดีมากลูก
ของใครฮะเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจะก่ออ่างให้เลี้ยงนะลูกนะ
เต๋าพี่เต๋า เต๋าขอบคุณครับ ขอเวลาสักครู่นะฮะ
เป็นครับโอ้โหเนาะพี่ต้องก้มลงไปอีก
น่ารัก ให้เกียรติน้องเออก้มให้หลายมาหน่อยเออเฮ้ย
โอ้ย
มึงก็เลยเขาแล้ว
โอ้
เลยอีกมากเลยไปอีกขอบคุณครับ
นะครับ จ้าสวัสดีจ้า
เอาน้องเบลด้านนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เรียน
มีอีกไหม
น่ารักจังเลย
ดี
ลูกพี่อะครับ พี่ครับ
ครับ
ลูกสาวน่ารักจังเลยอะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้โหของเมื่อยเต่าเนี่ย
เออฟัง
ไปดูผิดหวีหรือเปล่า ของพวกเรานะ
นะนะ นะนี่ฟังจากเสียงนะ
อืม โอ้โหเงินหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่
น่าจะเป็นสิบล้านนะ
เขา น่าจะหลายล้านนั่นแหละพอมีมาหลายลูกซะเหลือเกิน ขอบคุณครับพี่ผมไปช้าหน่อยนะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะ
วันนี้แหละพะยะค่ะ เสด็จพ่อ
เอาอีกแล้ว
หญิงที่กระหม่อมฉันปรารถนา
ขอบคุณครับ
ให้เจ้ากบเจ้าไก่ ไปตามหา
ขอบคุณครับ
เจอหรือว่าไม่เจอก็คงต้องรอฟังจากเจ้ากบและก็เจ้าไก่นะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
พี่เต๋าฝั่งนี้ด้วย
เอ๊ะเจ้าหมายความว่า
กระหม่อมฉันก็พร้อมแล้ว ที่จะมีพระมเหสีเทียบพระที่นะพะยะค่ะ
มันต้องอย่างนี้สิลูก นี่แหละสิ่งที่พ่อหวังไว้กับตัวเจ้า
เป็นอะไรวะไอ้กบ
ลอง
แค่ให้ไปตามหาผู้หญิงเนี่ยเดี้ยงเลยเหรอวะ
ลองมาถือเองไหมแล้ว ใครจะไปได้ปลาอย่างคุณท่านล่ะ หลบหลบ
งานนี้ไม่มีข้าวหลามเลยเบลฮะ
เอ้ย
นี่เขาไม่ได้เรียกส้มโอนะ
เรียกว่า
ส้มโอ
ทำไมเสียงดังจัง
ลูกขนาดนี้ ถวายบังคมฝ่าบาท
เป็นไงบ้าง เจ้ากบเจ้าไก่
พุทธเจ้าข้า
เรื่องที่เราวีรเสนได้ใช้ให้เจ้าทั้งสอง ไปจัดการนั้นเรียบร้อยดีหรือไม่
ภารกิจที่ฝ่าบาทให้กระหม่อมฉันไปตามหานางต่างแคว้นเพื่อจะมาเป็นพระมเหสีเทพทีมาเข้าพิธีอภิเษกสมรสกระหม่อมฉันเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นต่างเมืองเลยนี่ข้ามน้ำข้ามทะเลนั่งเครื่องบินกันไปอ่ะ
อืม
เขาเรียกแดนอะไรนะมันอยู่ไกลๆอ่ะฝ่าบาท
แสดงว่าไปต่างประเทศ
โอ้ต่างประเทศเลยแหละ
ไปที่ไหนแดนไหนวะ
เขาเรียกไอ้แดนไอ้ไอ้แดนกินจิ๋มอะไรอ่ะ
เฮ้ย กิมจิหรือเปล่า
เอ้ยกิมจิเกาหลี
อ๋อประเทศเกาหลีใต้
ใช่เกาหลีใต้แป๊บนึงรับรางวัล
ไปหาถึงเกาหลีใต้เลยเหรอวะเนี่ย
พุทธเจ้าข้า
ไม่ธรรมดา
ขอบคุณครับ
ไอ้ทางนู้นก็ไม่เบา
ไอ้ไก่
ขอบคุณนะ
ให้ไปตามหาผู้หญิง ไม่น่าเชื่อว่ามึงจะไปกว้านซื้อของเอามาขาย
ให้กูว่าเอาไปอยู่บ่อเดียวกับสอนราม
มึงไปรับรางวัลหรือมึงไปเดินจตุจักรมาเนี่ยฮะ ไอ้งามไส้
นี่แล้วตัวใหญ่ด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย ไอ้นึกว่าให้ปลาเล็กให้ปลาหมอสี ครับ
ไปหานางต่างแคว้นนู่นไปแดนกิมจิเลย
ประเทศเกาหลีใต้
เกาหลีใต้
จะมีหรือสาวสวยที่เราต้องการ
ขอเดชะฝ่าบาทสวยผิวขาวตาตีแต่เขามีเสน่ห์นะบอกก่อนสาวเกาหลีเนี่ย
ผิวขาว
เออ ตาตีตีแต่มีเสน่ห์
ตาตาตี มีเสน่ห์
ใช่
สวยใช่ไหม
สวยพระเจ้าค่ะมีเชื้อเจ้าด้วย
โอ้โห เธอมีชื่อว่าอะไร
ชื่อพระนางฮีเมนฮุน สาวเกาหลีชื่อฮีเมนฮุน แต่ว่า
เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเกาหลีสักเท่าไหร่นะพี่ยาค่ะเสด็จพ่อ
ดูท่านางคนนี้จะไม่ค่อยได้อาบน้ำสักเท่าไหร่
เฮ้ยเขาก็อาบทุกวันนะหม่อมพ่อ
และได้พานางมาหรือเปล่า
ขอเดชะกระหม่อมฉันไม่สามารถพาพระนางฮีเมนฮืนมาเข้าเฝ้าได้ เพราะว่าตอน
มันผิดพลาดอะไรตรงไหนวะไอ้กบ
ก็ฮีเมนฮืนเขามีพระสวามีแล้ว
เอ้า แสดงว่าเพิ่งรู้
ใช่
และพระสวี <laughs> พระสวี
พัสวี
สวามี
พัสวีมา
ก็พูดพระสวีมา
จะเรียกสวีมา
เนี่ยเห็นไหม
เชิญ เชิญพระองค์
เล่นดำดงทุกคืนนี่ พูดอะไรก็ผวนไปหมด
เชิญไป
เออ
รับรางวัลจาก
จากใคร
พระ พระนางคังชา
<laughs>
ชื่ออะไรนะ
พระนางคังชา
เขาเป็นคนไทยเกาหลีซะที่ไหนล่ะ
คังชา คนไทย
เขายืนอยู่ข้างฉาก
เอาแล้ว พระสวามีเขาเป็นใครชื่อว่าอะไร
พระสวามีของฮีเมนฮืนชื่อว่าจองแยฮีพระเจ้าค่ะ
จองโอ้
พามาไม่ได้อะเขาจองกันอยู่เนาะ
พา พาไม่ได้แล้วจองอยู่
ทำไมประเทศนี้เขาชื่อแปลกๆจังเลย
ชื่อแปลกดี
เอากับเขาเกาหลีหม่อมพ่อ
ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ฮีเมนฮืนกับจองแยฮีเขาคู่กัน
ฮีเมนฮืน
ใช่
จองแยฮี
นี่เขามีน้องด้วยนะแต่น้องเขายังเด็กไม่กล้าพามา
อ๋อมีน้องด้วย
น้อง
ผู้หญิงเหมือนกัน
เหรอ
น้องชื่ออะไรอ่ะ
ฮีหิ้วพวก
เออ
ฮีฮิว
สาวเกาหลีชื่อฮีฮุพวบ
ชื่อ
กูว่ากูจะไม่เข้าไปประเทศนี้เลย
ขอบคุณครับ
ทำไมคะ
ภาษาเขาทำให้เราดูทะลึ่งอ่ะ
ครับ อ๋อ ขอบคุณครับ
กูถามจริงนะวันนี้เขาแต่งดำดงกันมาทำไม
<laughs> เอา
ชอบไงเขาก็
แล้วแต่
ขอบคุณครับ
อืม จะให้มีทุกคืนแล้วมั้งดำดง
อ้าว
ไอเบลเบลนั่นไง
เอาไปลูกไปรับรางวัลลูก
สองคนเลยไหม
เขานึกว่าวันนี้วันนี้ดำดงจะมา
ครับ ใครฮะ ใคร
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 อ๋อผม
อ้าวแล้วกูล่ะ
มึงด้วยไง
กูอ่ะ ปะเนี่ยด้วยปะเนี่ยเอาสอง
สองคนสองคนเลย
เขานึกว่ากูน่ะเป็นมึง
คนนะ คุณพ่อ อันนี้คุณพ่อเหรอฮะคุณพ่อสวัสดีครับพ่อทำไมพ่อไม่แต่งคุณสอนรามมามั่งครับ
พ่อ <laughs> เขาบอกหากางเกงยาก
จะได้ คู่ครับขอบคุณครับ
น่าเสียดายนะพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ครับ
ทำไมเหรอลูก
สาวเกาหลีมีพระสวามีซะแล้ว
ก็นั่นน่ะสิไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวลองดูประเทศอื่นเอาก็ได้
เอ๊ะ แล้วแบบนี้เนี่ยกระหม่อมฉันจะได้มีคู่หรือเปล่าเนี่ยพระยาค่ะ
เดี๋ยวต้องปรึกษากันใหม่เล็ก
ขอเดชะฝ่าบาท
ขนาดให้เจ้าไก่เจ้ากบไปตามหาขนาดนี้แล้วนางก็ยังมีพระสวามีเลยแล้วทำยังไงต่อล่ะเนี่ยไอ้กบ
เอาก็ในเมื่อเกาหลีเขามีผัวแล้วแล้วก็ย้ายเมืองสิ
เออ
แล้ว
ย้ายไปไหนวะ
ย้ายเมืองไปทางไหนไปทางใต้ของเกาหลีเหรอ
ลงใต้ไปเลยมาเลเซีย
โอ้โหนี่ข้ามประเทศเลยนะพะยะค่ะ
อ่า
สาวมาเลเซีย
ผิวคล้ำตาคมแต่สวยมากไม่แพ้เกาหลีเลย
สาว สาวแขกใช่ไหม
สาวแขกสาวแขกตาคม
สวยใช่สวยไหม
สวยสิ
เจอไหมล่ะ
เจอพุทธเจ้าค่ะ
จริงเหรอเธอมีชื่อว่าอะไร
ชื่อพระนางรูฟิต
เอ้ยทำไมมันชื่ออย่างนั้นน่ะ
และ
เอากับมาเลเซียรูฟิตมีนามสกุลด้วยนะ
นามสกุลอะไร
เออเอาชื่อมาให้เต็มเลยชื่ออะไรนามสกุลอะไร
พระนางรูฟิตนามสกุลรอดองแงะ
แล้วถ้านางกว่าจะเดินทางมาถึง เมืองของเรารูไม่กวงเลยเหรอ
เฮ้ย รู้อะไรหม่อมพ่อ
ชื่อชื่อเขาเปลี่ยนชื่อมาเรื่อยๆไง
หม่อมพ่อทะลึ่งมากเลย หม่อมพ่อทะลึ่ง
ไม่งั้น
เขาเปลี่ยนชื่อไง
ไม่งั้นศักดิ์เชียงแสนจะยิ่งใหญ่ไปทั่วทั้งสิบสองปันนาได้ยังไง
ถึงว่าดิเสด็จพ่อเนี่ยเขาสักแผนที่ไว้ที่หน้าเหรอทำไมลายเยอะจัง
ตีนกากูไอ้งามไส้
ใครจะไปรู้เลย
ไอ้กบพูดอะไรระวังบ้าง
ขอโทษพระเจ้าค่ะ
แล้ว ได้พานางอะไรนะเออไม่อยากพูดชื่อเลยไม่อยาก
พูดได้ลูก
พระนางรูฟิตรอดองแงะ
แต่ว่าถ้าเกิดเขาแต่งงานกับพระองค์ท่านแล้วเนี่ยเข้าหออะไรเสร็จแล้วเขาจะเปลี่ยนชื่อนะ
เปลี่ยนเป็นอะไร
อ๋อ
เป็นพระนางรูไม่ฟิต
เหรอ
นั่น
วันนี้ก็จริงนะเนาะ
เออ
ถ้าอย่างนั้น เราไปประเทศอื่นดีกว่า
ไปเขมรเลยดีกว่า
วิเขมรเขาว่าของแรงนะ
เฮ้ยของแรงหรือจะมาสู้ของเรา
นะ อะไรมั่ง
เอาของเราพุทธคุณไงไหว้พระไหว้เจ้าเออ
สวยไหมล่ะ
สวยมาก
เออถ้าสวยก็ค่อยน่าสนใจหน่อย
พุทธเจ้าค่ะ
มีชื่อว่าอะไร
พระนางแมงกังเงียนเงี่ยงปะ
เงี่ยงฟ้า
แมงกังเงียนเงี่ยงปะ
เงี่ยงฟ้า
แล้ว
ดูท่าแม่นางก็จะไม่ค่อยหยุบค่อยหย่อยดูแล้วเนี่ยก็มาอยู่กับลูกเราเนี่ยนะ
เขาทำงานเยอะ
อืม
เออแล้วถ้าเกิดว่าเราจะแต่งงานกับ แม่นางสาวเขมรเนี่ย
เรียกชื่อด้วยสิแมงกังเงียน แมงกังเงียนเงี่ยงปะ
<laughs> แมงคาเงียนเงี่ยงพระ
อ่า
จะต้องทำยังไงมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ยพระยาค่ะ
เราต้องเปลี่ยนนามสกุลตามประเพณีเขาฝ่ายชายต้องเปลี่ยนนามสกุล
เราต้องเปลี่ยนนามสกุล
พุทธเจ้าค่ะ
ไม่จะเป็นยังไงวะไอ้กบ
เป็นวีรเสนเงี้ยงเงี้ยงปะ
เอาไปสองเงี้ยงเลย
สองเงี้ยง
และเสด็จพ่อศักดิ์เชียงแสนของเรา
เสด็จพ่อสัตว์เชียงแสนต้องเป็นสัตว์เชียงแสนเงี้ยงเงี้ยงพุทธ
มันทำไมไม่ปะล่ะ
โอ้โหหน้าอย่างเสด็จพ่อปะไม่ไหวแล้ว
นี่ดูถูกกูเกินไปแล้วนะมึงอะ
ไอ้กบไอ้ไก่
โอ้ไม่ยอม
พระเจ้าค่ะ